สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HobbyGameMe คลิปนี้จะพามาดูคู่มือ Egg Hunt ค้นคว้าล่าไข่ ฉบับสมบูรณ์ ถ้าดูจนจบ รับรองว่าการล่าไข่ของเพื่อนๆแต่ละครั้งคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะไปดูกันขอฝากร้านหน่อยนะ ร้าน Raccoon Shop ใน Shopee มีกาชาปอง ของเล่น ตุ๊กตา ฟิกเกอร์ โมเดล สินค้า Starbucks และอื่นๆ ลิขสิทธิ์แท้ทั้งร้าน และยังเป็นร้านโค้ดคุ้ม ใช้ส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด top up ได้อีก เมื่อจ่ายผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ มาใหม่ล่าสุด Tamagotchi Connection สองพันยี่สิบสี่ และเครื่องเล่นซูมิโกะกาชา ถ้าสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย Egg Hunt หรือการล่าไข่ เป็นการหาอาหารและวัตถุดิบมาทำอาหารในเมนู meal ระยะเวลาในการล่าไข่จะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง หกโมงห้าสิบเก้า ก่อนหนึ่งทุ่มนั่นเองค่ะ จะมีสอง map ให้เลือกไปล่าไข่ คือ map ภูเขาไฟหรือ Volcano และ map น้ำพุหรือสปริงค่ะ การล่าไข่จะเริ่มขึ้นได้เมื่อน้องเป็นวัยเด็กขึ้นไป ใช้ทามาก็จิหรือชิโรทามะสามตัวในการล่าไข่หนึ่งครั้ง ตัวที่ใช้ไปแล้วจะใช้ไม่ได้อีกในวันนั้นค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติมในการล่าไข่ ถ้าเราส่งน้องที่เลี้ยงอยู่ไปล่าไข่ด้วย ก็จะมีโอกาสได้รับไข่กลับมามากที่สุดถึงเก้าใบเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ส่งน้องที่เลี้ยงอยู่ไปด้วย ก็อาจจะได้แค่เจ็ดหรือแปดใบค่ะ ถ้าส่งน้องไปตอนที่น้องอารมณ์ไม่ดีหรือหิว เราอาจจะไม่ได้รับไข่สักใบเลยก็ได้ และถ้าคุณโชคดีพอ เอ๊ะ จะเรียกว่าโชคดีได้หรือเปล่านะ อาจจะเจอผีหมูตัวนี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเจอกันเมื่อไหร่แล้วก็มีคนเจ็บกลับบ้านแน่นอน อีกหนึ่งเคล็ดลับในการส่ง Egg Hunt ให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันก็คือ การย้ายน้องตัวที่เลี้ยงอยู่ไปใน field ที่มีทามาก็จิตัวเก่ามากที่สุด แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ดังนี้ ถ้ามีทามาก็จิ หนึ่งถึงสอง ตัวใน field รวมตัวที่เลี้ยงอยู่ จะส่งไป Egg Hunt ได้วันละหนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ โดยจะมีชิโรทามะแรกเริ่ม สาม ตัว ให้เราเลือกส่งไปได้ด้วยนะ แต่พอปลดล็อกเลเวลแล้ว เราสามารถมีชิโรทามะได้ถึง สี่ ตัวในการส่งไป Egg Hunt ด้วยค่ะ ตอนนี้น้องมังกรเผือกของเราความสุขและความอิ่มเต็มค่ะ และใน field ก็มีทามาก็จิทั้งหมด สี่ ตัวนะ ส่งไปล่าไข่ได้วันละสองครั้ง ครั้งแรกเราส่งทีมทางซ้ายไป และครั้งที่สองส่งทีมขวาไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีทามาก็อตจิใน field ทั้งหมด ห้า ตัว สี่ ตัวเก่า รวมตัวที่เลี้ยงอยู่ จะส่งไปได้วันละ สาม ครั้งเลยค่ะ หลายคนอาจรู้แล้ว แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถส่ง Egg Hunt ได้มากสูงสุดถึง สี่ รอบต่อวันค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าในวันนั้นเราต้องเลี้ยงตัวเต็มวัยอยู่ เสร็จแล้วให้ส่งไป Egg Hunt ก่อน สอง รอบ พอส่งไป Egg Hunt แล้ว ก็ให้ breed หรือรับไข่ใบใหม่ รอให้ไข่ใบนั้นกลายเป็น Kid หรือวัยเด็ก ย้ายไปใน field ที่มีทามาก็อตจิตัวเก่าอยู่แล้ว สาม ตัวขึ้นไป แต่ สาม ตัวนั้นเราต้องยังไม่ได้ส่งไป Egg Hunt สอง รอบก่อนหน้านะคะ เสร็จแล้วให้ส่งไป Egg Hunt อีก สอง รอบ ก็จะรวมเป็น สี่ รอบค่ะ สิทธิพิเศษนี้ไม่ได้ทำได้ทุกวันนะคะ มาดูบรรยากาศ Egg Hunt ใน map Volcano หรือภูเขาไฟกันค่ะ มาดูบรรยากาศ Egg Hunt ของ map Spring หรือน้ำพุกันบ้าง มาดูกันค่ะว่าในแต่ละ map เขาจะให้วัตถุดิบอะไรเรามาบ้าง map Volcano ถ้าเป็น field Land จะมีโอกาสได้เนื้อก้อนใหญ่ เนื้อก้อนเล็ก Meal Bug และก็ Mealworm ค่ะ ถ้าเป็น field น้ำจะมีโอกาสได้ซีฟู้ด หอย Meal Shrimp ก็เป็นกุ้งนะคะ แล้วก็ Meal Plankton ค่ะ field ท้องฟ้าจะมีโอกาสได้ไก่ชิ้นใหญ่ ไก่ชิ้นเล็ก Flower Syrup แล้วก็ Honey Syrup ค่ะ ส่วน map น้ำพุ ถ้าเป็น field land จะมีโอกาสได้แอปเปิล แครอท mealbug แล้วก็ mealworm ค่ะ field น้ำจะมีโอกาสได้สาหร่ายสีเขียว สาหร่ายสีแดง meal shrimp แล้วก็ meal plankton ค่ะ field sky หรือท้องฟ้าจะมีโอกาสได้เชอรี่ ข้าวโพด flower syrup และก็ honey syrup ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้อาหารไหนก็ให้ไปที่ map นั้นๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับคู่มือ Egg Hunt ค้นคว้าล่าไข่ ฉบับสมบูรณ์ ถ้าพูดตรงไหนผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะ และช่วยคอมเมนต์ที่ถูกบอกกันหน่อยนะ ก่อนที่จะไปล่าไข่กันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ